หน้ากากทารก ไอเทมสุดกวนที่ดูหลอนเบาๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรามีอะไรแปลกๆมานำเสนอกันอีกแล้วค่ะ เชื่อว่าทุกคนนั้นย่อมมีความกวนอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ละคนนั้นจะกวนมากกวนน้อย หรือกวนแล้วฮา กวนแล้วน่ารัก และกวนแล้วน่าหมั่นไส้ นั่นก็อีกเรื่องนึง ซึ่งแล้วแต่ skill ความกวนที่แตกต่างกันออกไป และเพื่อนๆเคยสังเกตบ้างไหมว่าความกวนนั้นมีหลายรูปแบบ ทั้งกวนด้วยคำพูดคำจา กวนด้วยกริยาท่าทาง หรือกวนด้วยการใช้ไอเทมเสริมอย่างเช่น ศิลปินที่ชื่อ Landon Meier ที่ได้สร้าง Baby Mask หรือหน้ากากทารก ไอเทมสุดกวนชิ้นนี้ขึ้นมา และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้าหน้ากากที่ว่าละ มันเป็นหน้ากากทารกที่แสดงสีหน้าต่างๆ แนวกวนๆ และไม่มีความแบ๊วใสๆ ดูน่ารักน่าชัง หรือมีความไร้เดียงสาเลยแม้แต่น้อย เรียกได้ว่าทำขึ้นมาเพื่อความกวนล้วนๆเลยก็ว่าได้ แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะทำหน้ากากนี้ขึ้นมาเฉยๆเท่านั้นนะ เพราะเขายังสวมมันแล้วเดินออกไปตามท้องถนน ให้ผู้คนได้ชมกันอีกด้วย อุตส่าห์สร้างผลงานออกมาทั้งที จะเก็บไว้คนเดียวก็ยังไงอยู่เนาะ จริงไหม จะว่าไปแล้วเจ้าหน้ากากทารกนี่มันก็ไม่ได้มีความกวนอย่างเดียวนะ เพราะดูๆไปแล้วมันก็ยังแอบมีความหลอนเบาๆอยู่เหมือนกัน แถมยังดูน่ากลัวกว่าหน้ากากผีบางชนิดอีกต่างหาก เพื่อนๆคิดว่าไงคะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก diary dot radv dot co dot th ค่ะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไป เพื่อนๆสนใจเรื่องไหนหรือว่าอยากให้เราทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะแนะนำกันเข้ามาได้ค่ะ สวัสดีค่ะ